ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อย บูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่น้องครับผมวันนี้ <laughs> บูมน้อย มาหาลุงก่อนลุงสวัสดีครับ <laughs> ลุงอันนี้บูมน่าจะ ขออนุญาตนะครับลุงครับ มีป้าสองจากฮ่องกงนะครับลุงเอามา มอบให้สร้างให้ลุงสร้างปู่นะครับ
ครับ
ป้าสองจากฮ่องกงครับ
ครับ ก็ขอบคุณป้าสองนะครับ
ครับ
ที่ร่วมสร้างปู่ปริจิตร นาคราชกับลุงพลป้าแตนนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ500 บาทลุงพลได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
จากช่องบูมน้อยละเอียดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณท่านมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอโทษที่รบกวนลุงนะ
นะครับ
<laughs> ลุงกำลังแหว่งไม้ไฟพอดีนะครับ
ตามหาลุงทั่วเลยนะ
<laughs> โอเคนะครับผม
พี่บูมครับ
ครับก็เอาเงินมามอบให้ลุงแล้วนะครับขอบคุณป้าสองฮ่องกงนะครับขอให้ป้าสองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเพราะว่า
พี่บูม
<laughs> ดีดี อัน บูมก็ไปอัน วิ่งไปหาลุงเมื่อกี้นั่นแหละ ลุงแกก็ เหลาไม้ไผ่ครับพี่น้องครับมาตัดเอาไม้ไผ่ไปทำนะครับผมอยู่ฝั่งปู่ปาริจิตนะครับผมบูมน้อยก็มอบให้ลุงเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ลุงถ่ายคลิปครับ
โอ้โหถ่ายคลิป
เอาพี่จันใจเย็น ใครมา
ถ่ายคลิปอะไรนานขนาดนั้นหนาวมาหลบร่มหน่อยมาหลบลมหน่อย
โอ้ยมันร้อนอ่ะพี่
มันร้อนตรงไหนเนี่ย
ร้อนใจร้อนวูบวาบเลยอ่ะ
พี่บูมก็ไปบอกผมเนาะ
พี่หนุ่มขอบคุณพี่หนุ่มที่บอกนะครับผมบอกว่าลุงอยู่ข้างหลังกระท่อมบูมน้อย
ไม่ ผมจะได้บอกลุงเดินแค่นี้เลยเองไม่ต้องไปวิ่งไปไกลเนาะ
อ๋อ
เพราะลุงอ่ะเขาอยู่ตรงหลังกระท่อมคุณเอง ใช่เมื่อกี้บอกปุ๊บลุงก็เดินมานี่ก็จบแล้วแล้ววิ่งไปลุงมาอย่างนู้น ลุงก็หนีบูมมาทำไปกูไปดีกว่า
ลุงเมื่อกี้เนี่ยบูมจู่โจมลุง
ลุงก็เลยเดินหนีไปอย่างนี้
โอ้ยพี่น้องแค่ชิ้นนี้ก็เอาไปแค่นี้ซะก่อนขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักก็คือหมอหนุ่มจากกระดูกนะครับผมที่บอก
ครับผม เมื่อกี้ลุงก็อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ก็เห็น บูม มองซ้ายขวาไปขวาอะไรนะไป